เป็นช่วงล่าง
นะครับ
5ตัน
ตัวแม่เป็นช่วงล่าง5ตันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นบรรทุก5ตัน
ดูท่อไอเสีย โอ้โห ท่อไอเสียมี 1 2
Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement.
กลับมาพบกับพี่เอกหนึ่งคลิปนะครับ เรายังไม่ไปไกลจากโตโยต้ากรุงไทยสาขารามอินทรานะครับ เพราะว่าสะดุดตานี่ครับ Toyota Hilux Revo ที่ทำมาเป็นแบบกระบะดั้มและมันมีพ่วงด้วย จะเป็นยังไงคลิปนี้เดี๋ยวพี่เอกจะพาเพื่อนไปชมกันครับ เราจะเห็นนะครับว่าตัวรถเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นในลักษณะยกสูงเลยนะครับ และพื้นฐานของเขามาจากขับ 4 นะครับ แต่แอบเห็นอะไรรู้ไหมดูท่อไอเสีย โอ้โห ท่อไอเสียมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ท่อนะครับ ลากยาวมาออกด้านข้าง โอ้โห โหดมากนะครับ นี่นะมีบันไดข้าง แต่ต้องบอกว่าสำนักแต่งที่เราเห็นเนี่ยที่แตกต่างมาเนี่ยคือของ Option 4 Wheel นั่นเองนะครับ ก็เขาเป็นแบบ partner ทางธุรกิจการรู้จักกันนะครับ เราเคยทำคลิปของเขามาแล้วตอนเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ที่เราพาไปดูเขามาออกงานกันนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะพาเพื่อนๆครับมาชมเจาะลึกรายละเอียดรถคันนี้นะครับ กับคนที่เขาทำนะน้องเชษที่เคยออกกับเราในคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันดีกว่าครับ หลังจากที่เราได้นำเสนอในคลิปที่เป็นตัว Hilux Champ ไปแล้วนะครับ คราวนี้ครับมีอีกหนึ่งคันที่จอดมาในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่คือ Toyota Hilux Revo ที่เป็นหัวเดี่ยวขับ 4 นะครับ ยกสูงแต่คันนี้เป็นดัมด้วย ก็อยู่กับน้องเชษอีกทีสวัสดีครับน้องเชษครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่เอ๋
อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
เรามาเจอกันคราวนี้เนี่ยเฮ้ยมันโหดมากเพราะว่าเพื่อนๆ เราจะเจอแค่ขับอะไรนะ เป็นกระบะดัมธรรมดา แต่คันนี้มันมีพ่วง
ใช่ครับ
มันมีทั้งหมด 8 ล้อเลยนะ รวมกันเนี่ย
ใช่ครับรวมกัน8ล้อครับ
มันยังไงครับ คันนี้เพิ่งทำมาหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆเราเริ่มทำคันนี้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ปลายปี 2566
ใช่ครับตัวนี้ออกมาเมื่อปลายปีนะครับแต่ว่าเรายังไม่เคยเอาไปโชว์ศูนย์ไหนมาก่อน
อ่าฮะ ว้าว โอกาสเราได้ดูนะครับเพื่อนๆได้ดูในคลิปนี้เลย
ครับ
แต่จัดเต็มด้านหน้าแน่นอนเปลี่ยนพร้อมลุยของไอ้นี่สำนักแต่ง
ครับ ครับ
Option 4 Wheel
Option 4 Wheel ครับผม
นะครับ บ้านเราเหมือนกัน่
ใช
นะครับ ของบ้านเรานี่จัดเต็ม แต่ว่าไอ้จัดเต็มหน้าไม่เท่าไหร่ ของเขาก็จัดเต็มเหมือนกัน อู่รุ่งเรืองจัดเต็มยังไงกับสำหรับคันนี้บ้างเนี่ย
ครับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวหัวเดี่ยว4 Wheel นะครับ
ครับ
ที่เราทำกระบะดั้มขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นช่วงล่าง5ตัน
เนี่ย เป็นช่วงล่าง
นะครับ
5ตัน
ตัวแม่เป็นช่วงล่าง5ตัน
แชมป์ในคลิปที่แล้วยังบอกเลยว่า 3 ตันกับ 3 ตันครึ่ง
ครับ
อันนี้ 5 ตัน
5 ตันครับผมตัวนี้เราเปลี่ยนเพลาลอยเรียบร้อยนะครับเสริมแหนบ2ชั้นนะครับ
โอ้โห ก็ข้างหลังเป็นเพลาลอย
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสริมแหนบ โอ้โห
เสริมแหนบ2ชั้น ครับผม
อันเนี้ยเป็นของลูกค้าไหม
ตัวนี้เป็นของบริษัท
ของบริษัท
ทำมาเป็นตัวอย่าง นะครับ
เขาจะเอาไปทำอะไรกันเนี่ย
จริงๆตัวนี้เราจะเอาไปวิ่งดินวิ่งทรายได้เนาะลดต้นทุนในการวิ่งต่อรอบ
โอ้โห
นะครับ แบกได้มากขึ้น
พี่ซื้อ10 ล้อได้ไหมอ่ะ ซื้อ10ล้อไปเลยจบ
<laughs> ครับ
เออหรือ
แต่ว่าตัวนี้ข้อดีก็คือเราวิ่งในที่แคบได้สบายกว่า
นั่นไง
นะ
มันมามีข้อแม้ไง
<laughs> ครับ
บางทีมันแบบไม่ให้รถใหญ่เข้า
ใช่ครับ
ไม่ให้รถสูงเข้า
ครับ
มันก็ต้องใช้ทางออกโดยวิธีนี้
ครับผม
แล้วก็พอการมีลูกพ่วง
ครับ
มันก็จะได้เยอะขึ้น
ใช่เยอะขึ้น
อ่ะแต่ก่อนจะไปลูกพ่วงขอมาดูคันนี้ก่อน
ครับผม
แปลงเยอะไหม
ตัวนี้แปลงไม่เยอะครับเหมือนเดิมครับผมก็เรา วัดจากเป้าตัวเดิมของตัวรถเราก็
นะ
มาทำตัววางกระบะดั้มลงไปได้เลย
โอ้โห
ไม่ยากเลยครับตัวนี้
คือมันมีต้นทุนเดิมอยู่แล้วมันมีการออกแบบเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือแค่มาดัดแปลงใส่ซึ่งคันนี้เป็นออฟโรดเป็นขับเคลื่อน4ล้อมันก็ช่วยฉุดลาก
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับน้ำหนักได้มากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมโอ้แจ๋วว่า
ครับ
แล้วมันมีอะไรพิเศษพี่เอ๋เห็นมีหม้อลมก็คือเกี่ยวกับเรื่องดัมนี่เอง
ครับ ก็คือตัวลมตัว พวกนี้ครับเราจะยิงไปที่ตัวลูก มีระบบล็อก
อ๋อ อ่ะฮะ
นะครับมีล็อกตัวลูกนะครับ
อ่า
ตัวนั้นจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตัวนั้นนะครับและส่วนตัวลมนะครับเราจะอยู่ในถัง
ที่เห็นอยู่
นะครับ
อ๋อซ่อนอีก
ครับผมและตัวนี้จะมีวินหลังด้วยเผื่อลูกติด
โอ้โหไป
นะครับเราก็สามารถใช้วินหลังดึงตัวลูกได้
อ่ะ โอ้โห
นะครับถ้าตัวแม่กระชากไม่ขึ้น
นี่ไม่อยากถามราคาเลยเดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายนะฮะดูเขามีมาให้ก็มีวินด้านหลังนะครับเนี่ย
ครับ <laughs> ครับผม ครับ
ซ่อนอยู่นะครับ
ครับซ่อนอยู่ด้านล่างครับใช่
แล้วก็นี่ตามเต็นรถใหญ่เลยนะ
ครับ
ต้องมีแผ่นยางขนาดนี้แต่ว่าของเขาดีมากแผ่นยางเขาไม่ได้ล้นออกมาจากนอกตัวรถพอดีเสมอเลย
ใช่ ครับ ครับ
นะครับก็จะได้ไม่ให้แบบพวกเศษฝุ่นเศษหินกระเด็นนะครับขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับตัวนี้ก็คือ step ระบบไฟระบบลมเนี่ยเหมือนรถใหญ่เลย
เหมือนรถใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยก็เข้ามา
ครับ
เอานี่แหละไฮไลท์เหมือนกัน
ครับ
อันเนี้ยเอาแชสซีอะไรมาทำ
ตัวนี้เราสร้างตัวแท็กซี่ขึ้นมาใหม่
สร้างเองขึ้นมา
ใช่สร้างเองขึ้นใหม่
โอเค
คันนี้ก็คือจะเป็นเอวอ่อนล้อคู่หน้าเลี้ยวตาม
ว้าว
เหมือนตัว10ล้อ
โอ
ครับผม
้
เราจะมีวงเดือนเห็นไหมครับเวลาเลี้ยวล้อคู่หน้าจะเลี้ยว
ครับผม
นะครับ
เห็นไหมด้านล่างนะครับนี่
ครับ
นะครับแต่ในเรื่องของน้ำหนักบรรทุก
ครับ
แหนบหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นของค่าที่
ที่ทางบริษัท
ของเรา
จัดเซตขึ้นมานะครับ
นะครับก็จะมีโช้ค
ครับโช้คทั้งหมด4ต้นนะครับ
นะครับ 4ต้น
ครับ มีแต่ลมมีอะไรทุกอย่างครบ
โอ้โห เออ นี่ครับมีมาให้แล้วก็ล้อ แหม
ก็ยังเป็นล้อตัวสายลุยเหมือนเดิมตัว MT
เหมือนเราต้องซื้อรถอีกหนึ่งคันในการซื้อล้อกับยางอีกชุดหนึ่งนะครับมาให้นะครับเราก็จะเห็นนะครับลักษณะของตัวกระบะเนี่ยเท่ากันไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ ตัวนี้จะยาวกว่าครับจะยาวอยู่ที่3
น้องเชษ
เมตร
อ๋อนี่ยาวกว่า3 เมตร
ใช่ครับ
นะครับอันนั้นน่ะ
ตัวนี้ 2.5 เมตรครับ
2โอ้โห
ครับ
ต้องบอกเพื่อนๆจัดเต็มนี่มานั่งนึกถึงคลิปที่ครั้งที่แล้วเลยที่ดูในตัว Hilux Champ ถ้าพี่เอ๋อยากได้แบบเป็นแบบสแตนเลสแบบนี้
ได้เหมือนกัน
ก็ได้โอ้โห
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้าต้องการ
เฮ้ยมันแล้วแต่เราเลยนะเงินในกระเป๋าเรา
ใช่ครับแล้วแต่เราใช่ใช่
อยากจะตกแต่งรถเรายังไงก็ได้เลยนะครับอันนี้ก็เห็นเลยว่าแบบโอ้โหทำได้แบบนี้
ใช่ครับพี่ใช่
มาถึงเอ้ยกลับมาแต่ลมหน่อยดิทำไมต้องมีแต่ลมเนี่ย
ครับ ก็คือติดตั้งเพื่อแบบเท่ๆเฉยๆ
เท่ๆเลย
<laughs> ครับผม
สายแบบมันต้องมาแบบแนวนี้ไง
แนวนี้ครับแนว10 ล้อแนวพ่วงครับ
มันต้องมีใช่ใช่ครับนี่ก็คือมีนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับมูลค่าของคันนี้น้องเชษต้องบอกแล้วล่ะประมาณสักเท่าไหร่ถ้าอยากได้แบบเซตนี้
ครับ ครับ เซตนี้ทั้งคันอยู่ที่1.7 ล้านครับ
อยู่ที่ 1.7 ล้าน
ใช่รวมตัวรถ
เฮ้ยถ้าถามนะทุกคนอาจจะบอกว่าโอ้ถ้าเทียบกับบาทด้วยกันอาจจะแบบว่าดูสูงแต่ถ้าไปเทียบกับเรื่องของการที่ว่าเราต้องไปซื้อรถใหญ่
ครับ ครับ ครับ
คันหนึ่งเนี่ยเฮ้ยราคาที่เพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้แพงเลย
ครับผมเพราะระบบทุกอย่างเราเหมือนรถใหญ่หมดเลย
นะครับ พอรถใหญ่อ่ะซื้อมาคันหนึ่งอ่ะมันก็ต้อง4 ล้านแล้วนะ
ใช่
3 ล้านถึง4 ล้านแล้วเอาไปแต่งเพิ่มอันนี้อีกเป็นล้านนะครับไม่ใช่ล้านแบบนี้แหละมันต้องหลายร้อยล้านละ
ใช่ <laughs> หลายล้านเลย
นะครับอันนี้มาถือว่าโอเคแต่เราไม่ได้ไปยุ่งกับเครื่องยนต์
ครับ ไม่ยุ่งครับ
คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวอะไร 2.8 ป่ะ
2.8 ครับ
2.8 นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นดูดิตัวกระบะแต่งแบบเป็นสแตนเลสอ่ะคือความแพงมันอาจจะอยู่ในเรื่องของวัสดุที่เรา
ครับ ใช่ครับมี ใช่ครับ
มาเพิ่มเติม add เข้าไปนะครับยังไม่หมดยังมีจากตัวแรงตัวนี้นะแถมท้ายอีกคันหนึ่งได้ไหม
ใช่ครับผม ครับ ได้ครับพี่
คันนี้ก็มาเป็นแบบย่อมๆ
ครับผม
คันนี้ก็จะเป็นแบบตัวเตี้ยเลยไหม
ใช่ตัว revo ขับ2ครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นบรรทุก5 ตัน
โอ้โหนี่
ขับ2 5 ตัน
ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
แม่งหนักอันนั้นก็5 ตัน
ใช่ครับ
5 ตันหน้ารวมกับอีกไอ้3 ตันหลังใช่ไหม
ใช่ครับ3 ตันหลัง
ก็เท่ากับว่า ลืม
ครับ
ตำรวจจะจับเราไหมเนี่ย
ไม่จับครับตัวนี้เราพร้อมทะเบียนนะครับเป็นรย16เพื่อการเกษตร
จดทะเบียนถูกต้อง
ใช่ครับถูกต้องตามกฎหมายวิ่งได้ครับ
นะครับวิ่งได้รับน้ำหนักได้ถูกต้อง
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้ต้องเข้าด่านช่างไหมเนี่ย
ตัวนี้ไม่ต้องครับตัวนี้ไม่ต้องเพราะว่า
อันนี้ไม่รู้เลยไม่ต้องเพราะว่าเราไม่ได้หนักเป็นแบบ10 ตัน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แบบนี้เฮ้ย
น้ำหนักเราไม่เกินอยู่แล้ว
เป็นทางออกของเพื่อนๆนะครับที่สนใจจะเอาไปใช้ประกอบธุรกิจอันนี้เฮ้ยอันนี้
ครับ
work อันนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องไปขนดินขนอะไรก็ได้ขนแบบพวก มัน
ใช่ครับพวกมัน
พวกมันสำปะหลังพวกอะไรอย่างนี้ได้ขอสูงขึ้นมาอีกหน่อย turn ขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ ได้ได้ ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยมันมีทางออก มาดูขับ2บ้าง
ครับ
ขับ2จะทำอะไรได้มากอ่ะน้องเชษ
ก็คือคันนี้ก็คือ โดยที่เราทำไปก็คือเป็นกระบะดั้มนะครับคอกสูงนะครับช่วงล่าง
ครับผม
5 ตันนะครับ ก็คือตัวเนี้ยก็จะ step ที่เราเป็น 5 ตันของแชมป์ก็ step คล้ายๆกัน
เหมือนกันเลยดีกว่าเพราะมองด้วยตาเหมือนคลิปที่แล้วเลย
เหมือนกันเลย ครับ
มันมีอ๋อแต่มีความสูงที่มันสูงไม่เท่า
ใช่สูงไม่เท่า
หลังคาเขาเตี้ยกว่า
ครับใช่ครับ
แต่ว่าในเรื่องของฐานไอตัวโครงเนี่ย
ครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับ ใช่
ใช้หยิบยืมกันได้เลย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะอันนี้ไม่ได้แพง
ครับ
ถ้าแบบนี้กี่บาทเนี่ยเท่ากับแชมป์ไหม
ตัวนี้ก็คือราคาจะถูกกว่าแชมป์ลงมานิดหน่อย
ถูกกว่าแชมป์กว่านิดหน่อยนะฮะ
ใช่เพราะว่าตัวกระบะด้วยความกว้างมันไม่เท่าแชมป์ความสูงไม่เท่าแชมป์นะครับ แต่เรื่องเซ็ตช่วงล่างเนี่ยราคาจะเท่ากับแชมป์เท่ากันกับ
โอเค
Revo เลยสำหรับแชมป์นะครับ
ฮะเพราะว่ามันก็มีการลองแหนบเข้าไปอีกเพิ่มใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าข้างหลังเนี่ยเราจะเป็นเพลาลอยไม่เพลาลอยจะเป็นแบบไหนล้อยางนะครับแล้วก็ด้านหลังเราจะเห็นว่าเหมือนกันก็บรรทุกหนักได้
ใช่ ครับผม ใช่ เรา ใช่ครับ ครับ
โห เดี๋ยวเพื่อนๆครับดูแบบนี้แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะพาเพื่อนๆไปลองขับ Hilux Champ
ครับ
ของเขานะครับ3 ตันครึ่ง
ครับ
ว่ามันเด้งขนาดไหนเป็นยังไงแต่ตัวเปล่านะถ้าบรรทุกอะมันน่าจะดีเดี๋ยวเราไปชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเชษมากๆนะครับที่มาให้ความรู้พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในเล่าเรื่องรถของเรานะครับได้
อ่า อ่า ครับพี่ครับ ครับ ครับผม
มารู้จักกับอีกหนึ่งโลกนะกระบะไม่ได้มีเพียงแค่กระบะปกติบรรทุกของธรรมดาเขายังเอามาทำดัมด้วย
ใช่ ใช่ครับพี่
นะครับก็เจ๋งก็ยังไงฝากอู่รุ่งเรือง
อู่รุ่งเรืองกระบะดำครับผม
กระบะดัมที่อยู่ที่ไหนยังไงไหนโฆษณาหน่อย
ครับ สำนักงานใหญ่นะครับอู่รุ่งเรืองกระบะดำ101จังหวัด อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มีสาขาอยู่ที่ลำลูกกาคลอง6นะครับผมมี2ที่ครับผม
ครับ ก็สามารถที่จะติดต่อ search หาได้เดี๋ยวพี่เอ๋ทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆก็ลองถ้าสนใจก็ลองติดต่อกันดูนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
Hilux Champ หรือ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับเอาล่ะไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรติดตามกันด้วยขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
น้องเชษอีกทีสวัสดีครับโอ้โหต้องโอ้โหหลายโอ้โหเลยเป็นไงบ้างครับจากที่ให้เพื่อนๆได้ชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนี่นะครับต้องบอกว่าการดัดแปลงการทำกระบะดัมมันอาจจะอยู่บางสายที่เขาใช้และเขาทำกันนะครับเพื่อนๆที่อยู่ในช่องเราเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยนะเฮ้ยมันเอามาทำแบบนี้ทำเพื่ออะไรจะไปบรรทุกอะไรเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับในครั้งหน้าพี่เอ๋มีโอกาสได้ไปดูในสิ่งที่เขาเอาไปทำแล้วบรรทุกจริงๆเนี่ยเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูหรือเพื่อนๆที่มีความรู้เรื่องนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้มากกว่าที่เราได้พูดคุยอยู่นะตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเราด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถอะไรก็ฝากติดตามวันนี้ต้องขออนุญาตและก็ขอขอบคุณทาง Toyota กรุงไทยด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราได้มาถ่ายทำนะครับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับเหมือนกับในคลิปที่แล้วที่เราได้ดูในตัวการตกแต่งใน Hilux Champ เอาละเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ